พี่ยิน
ว้า
ไปจับปลาให้หน่อยดิ
ตรงนี้แล้วเหรอ
ใช่
มันดูไม่เป็นมิตรเท่าไหร่เลยโอ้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 ยเดี๋ยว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  เฮ้ย เตียงนี้มันสปริงดีจริงเลย ลองไปดูสิ
ทำไมต้องทำแบบนี้
เดี๋ยว
ทำไมต้องทำแบบนี้
แค่กดจับมือแค่นี้ขาดเลยเหรอทำไมเปราะบางขนาดนั้นวะเนี่ย
ช่วยอ่อนโยนกับผมหน่อยเถอะ
โอ้ย
โอ๊ย
อันนี้ใครเนี่ย
เดี๋ยว กด X กด X respawn
กด X กด X กด
เฮ้ยกับ
X กด X X X ไหนอะ
X ไม่ใช่ F
อ้าวจะติดไฟใช่เลย
ไม่ต้องเปิดมันแล้วล่ะวันนี้
คนร้ายคือใครอะ
เย้ เย้
เฮ้ยเฮ้ย อย่า เข้ามาสิโถ่เอ้ย
เย้ เย้ สนุกจังเลยอะ สนุกจริงๆผมยืนเฉยๆแล้วนะเนี่ย
ยืนเฉยๆสิ
ยืนอยู่ในความทุกข์อยู่ในความสงบอยู่ในความสงบนะ
ตีตะปอนรัวๆเนี่ยตีตะปอนรัวๆ
ยืน
อยู่ในความสงบ กด X รัวๆดาริน
ตีตะปอนรัวๆ
โอเค ก็ป้าสวัสดีค่ะทุกคนเวอร์ชันได้ช่ามาแล้วค่ะวันนี้นะคะก็ วันนี้นะคะ
อุ้ยไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่
วันนี้ก็อยู่กับเกม Just Die Already นะคะอยู่
มาจับยายทำไม
แป๊บนึงอยู่กับ พี่ยีนดารินแล้วก็พี่ aito นะคะวันนี้พวกเราก็ อะไรมาเล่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 
ไม่คนอื่น ไม่ได้เปิดแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยว
อายุปูนี้แล้ว
ไปด้วยกันดิอ้าว
ไม่ไป
เขาไปไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเข้าไปแล้ว
พี่ยีนไปไหนอ่ะ
เอ๊ะลงไปยังไงอ่ะ
หลังหัก
ไม่รู้
อย่าเข้าไปเลยไปแล้วหลังหักเลยดูสิ
ไหนอะไปไหน
เฮ้ยเต้นเต้นแบบฉันได้หรือเปล่าล่ะพวกเธอนะ
โอ้ที่ตรงนี้นี่คุณตามตรงไปตรงไปนั่นแหละเออนั่นแหละ
ไปด้วยกันสิโอ๊ย
อุ้ยเลือดสาดสวยมากเลยโอ๊ย
เลือดสาดสวยมาก
ไว้เฉย
คุณโตมายังไงเนี่ย เพราะว่ามันมีปลดล็อกอาหาร
เซฟคม
เฮ้ย
น่ะเนี่ยมันมีเป็น
ไหน
แหนมมัดคู่ด้วยเนี่ยดูสิ
ใหญ่มาก
ใช่
โอ๊ยเดี๋ยว มันต้องกดค้างเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
โอ้ย ค้างอะไรเนี่ย
อะไรนะ ใช่แล้วใคร
โอ้อะไรเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกศร ไม่เอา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 หลบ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 
อะไรดวงจันทร์เหรอ
ไม่เอา โอ้ยอย่าพิวอย่าพิว
อะไร
ไอ้หัวขาด เฮ้ย
อะไรน้องเอ้ย
เออม้าคุณไม่เร็วแล้ว
ไอ้หมาหาย ไม่
ม้าหาย
คาถาหาย
ด้วยของสิ่งนี้แหละ ของสิ่งนี้แหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อู้
ได้เลย
หลบหลบ
อะไรครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
หลบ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 
อลินจัดการ ฆ่า
นี่แหละ
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
เออตาย
ตาย
เย้
เย้
ชูริเคน
เฮ้ยใจร้ายอย่าปาดาว
ผมวิ่งเร็ว
ชูริเคน
กระจาย
ชูริเคน
ผมวิ่งเร็วผมวิ่งเร็วมาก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 
วิ่งเลย
อุ้ยอุ้ย
ผมวิ่งเร็วมากผมวิ่งเร็วมาก
โอ้ ปล่อยผมไป
ผมวิ่งเร็วมาก
อุ้ยอุ้ย
อย่าทำเลย
อู้
อย่าทำเลยอย่าทำเลยอย่าทำเลย
อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร
แปะ
บินบินบิน
แปะ
อย่าทำเลย
บิน เออบิน
แปะ
อ้าว
ติดตัวติดตัว
โอ้
ฝาก ปลาหมึกในกายเธอฝากปลาหมึกในกายเธออย่ามาอย่ามา
ฝาก <laughs> ตายไป
ผมกดสตาร์ทเกมวิ
อะไรอ่ะ
โอ้โหสนาม
อันนี้เรื่องยังไง
น่ากลัวจัง ตายแล้วยังไม่ทันทำอะไร
อยู่ทีมเดียวกันหมดเลยได้ยังไงล่ะคะ
โอ้โห
ไม่ใช่อยู่คนเดียวอ่ะ
อ้าวไอชา อ้าวยังไงเลยเนี่ยไอชาเนี่ย
ลุมไอชา
ไอชา อ้าว อุ้ยล่วง อุ้ยอันไหนอะ
พี่เข้ามาได้ยังเหรอคะ
สวิง สวิงเกอร์เหรอ
เข้ามาแล้ว
เข้าแล้วเหรอ โอ้ยแตกี
ท นี้ซิงค์ยากทุกคนพูดพร้อมกันว่าเอาหลุมเจาะให้หน่อยเดี๋ยวจะเอาไปซิงค์
ว้า โอเค
เออเริ่มจะ
หนึ่งสอง
อะ
หนึ่งสองสาม
อารมณ์ อารมณ์เจาะ
อาลุมเจ
เอาดุมเจาะครับ
อารมณ์เจาะ
เอาดุมเจาะ
อย่างพร้อมเลย พร้อมกว่านี้ไม่มี
อาลุมเจาะ